คือผมปล่อยปุ๊บก็ติดเลยนะผมนี่ตัวที่สามก็ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมเฉลี่ยก็อยู่ประมาณ สามถึงสี่ ตัวจะติดความสามารถตรงนี้หนึ่งทีนะผมมาสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม LINE Rangers ในราคาที่ถูกในตัวเกมเป็นอย่างมาก ผมขอแนะนำเป็นมารุช็อปกันเลยนะผมบอกได้เลยว่าทุกแพ็กเกจนะผมได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลย การันตีความปลอดภัยนะผมเพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า สาม ปีแล้วนะผมสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny อยู่เกม LINE Rangers ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มาอยู่ที่หน้าต่าง ไอ ดี หลักเช่นเคยสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอ่ะปั้นเรนเจอร์มาแบกทีมนั่นเองก็สำหรับวันนี้นะผม ไอ ดี หลักผมตัดสินใจที่จะปั้นเรนเจอร์ตัวนี้มาแบกทีมนั่นเอง เนื่องจากว่าผมต้องการความสามารถตรงนี้นะผมที่เป็นทางด้านของโคลนนิ่งพรรคพวกนั่นเองอ่าความสามารถตรงนี้นะผมอ่าที่มีในตัวเกมตอนนี้น่าจะมีแค่สามตัวในเกม ก็จะมีตัวของโดโรธีตัวของมูนหุ่นไลกา แล้วก็ตัวของไทคิมิจินั่นเอง ซึ่งความสามารถตรงนี้นะผมอ่าเท่าที่ผมไปทดสอบแล้วก็ใช้งานมา เป็นความสามารถที่ดีมากๆ แล้วก็ ไอ ดี หลักผมตอนนี้ต้องการความสามารถตรงนี้นะผมอ่าก็อยากจะปั้นเรนเจอร์ตัวนี้เอามา combo ความสามารถตรงนี้นั่นเอง เพราะว่านะผมหลักๆแล้วตอนนี้นะผมอ่ะเกมในเกมตั้งรับของผม แล้วก็เกมป้องกันของผมนะผมมันค่อนข้างที่อ่อนแอมากๆ มันต้องได้ความสามารถแบบนี้นะผมเข้ามาช่วยในการเน้นปล่อยจำนวนตัวเรนเจอร์นั่นเอง ผมก็เลยตัดสินใจว่าจะมาปั้นตัวของทาเคมิจิขึ้นมาแบกทีมนั่นเองสำหรับ skill ของทาเคมิจินะผมหลายๆคนก็คงจะรู้แล้วแหละว่า skill ตัวนี้เป็นมายังไงกันบ้าง แล้วก็ความสามารถมันดียังไงนะผมอ่ะเดี๋ยวผมก็จะพาไปปั้นเลยละกันนะผมกบที่ผมใช้ปั้นก็จะเป็นกบ Ultra เองนะผมอ่ะสำหรับใครที่อยากจะปั้นเรนเจอร์ผมแนะนำนะผมว่าให้ใช้กบ Ultra ดีกว่า ผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้กบ Hyper สักเท่าไหร่นะผมเนื่องจากว่า กบ Hyper ผมอยากจะเอาไปเน้นปั้นทางด้านของแสงมืดมากกว่านั่นเองอ่ะเดี๋ยวก็มาปั้นกันเลยนะผมว่าตัวของทาเคมิจิถ้าปั้น max มามันจะเก่งขนาดไหน แล้วก็ความสามารถตรงนี้มันจะดีขนาดไหนกันนะผมเดี๋ยวก็จะมาทดสอบความสามารถกันด้วย เนื่องจากว่าเรนเจอร์ตัวนี้ก็ออกมาก็ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะผมสำหรับความสามารถก็ไม่รู้ว่าจะติดดีเท่ากับในเดือนหรือเปล่านะผมตัวนี้บอกได้เลยว่าความสามารถพอๆกับตัวของมูนหุ่นไลกาเลยนะผมแต่ไม่รู้ว่า rate การติดจะติดดีเท่าหุ่นไลกาไหมนะผมอ่ะเดี๋ยวก็มายัดกบกันก่อนนะผมตอนนี้ไม่รู้ว่ายัดไปกี่ตัวแล้วไม่รู้นะผมอ่ะตอนนี้ก็ขอให้แบบปั้น max ก่อนละกันมาเดี๋ยวก็มาดูกันว่าผมยัดไปกี่ตัวแล้วขาดกบอีกห้าตัวก็จะ max แล้วนะผมอ่ะสำหรับใครที่อยากจะปั้นเรนเจอร์มาแบกทีมนะผมผมแนะนำว่าให้ดูทีมรอบข้างก่อน แล้วก็ให้ดูทีมโดยรวมของทีมเราด้วยนะผมว่าต้องการเรนเจอร์ตำแหน่งตัวไหนบ้าง แล้วก็ต้องการ แบบ skill ความสามารถยังไงบ้างผมสำหรับ ไอ ดี ของผมที่ตัดสินใจปั้นตัวของทาเคมิจิมาหลักๆแล้วผมต้องการทางด้านของความสามารถร่างโคลนหรือว่าโคลนนิ่งพรรคพวกนั่นเองความสามารถตรงนี้ผมเท่าที่ผมทดสอบแล้วก็ลองใช้งานมาดูเบื้องต้นผมอ่ะผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่ติดดีแล้วก็มันช่วยทีมได้ค่อนข้างที่เยอะมากๆและอีกอย่างหนึ่ง skill ของทาเคมิจิผมโดยรวมแล้วเป็น skill ที่ดีอยู่แล้วผมผมก็เลยตัดสินใจปั้นมาเล่นนั่นเองอ่ะตอนนี้ก็ปั้น max เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมโอ้โหบอกเลยว่ากว่าจะปั้น max เป็นอะไรที่อ่ะก็ถือว่านานพอสมควรเหมือนกันผมเดี๋ยวก็จะมาสลับเป็นร่าง hyper ก่อนละกันผมมาเพื่อเอาห้า ruby แล้วก็เอาค่าศักยภาพด้วยนั่นเองมาเดี๋ยวก็มาสลับเป็นร่าง hyper กันก่อนส่วนร่างเก้าดาวอันนี้ผมขอ คิดไว้ก่อนนะกันว่าผมจะปั้นหรือเปล่าผมอ่ะสำหรับตัวของทาเคมิจิปั้นเป็นร่าง hyper มาใช้แร่ธาตุอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ผมถือว่าเป็นแร่ธาตุที่แบบเป็นมิตรมากๆผมอ่าตอนนี้ก็ปั้น max เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมเดี๋ยวก็รอในอนาคตมาดูกันอีกทีว่าผมจะปั้นเป็นอ่าร่างเก้าดาวหรือเปล่าผมเดี๋ยวก็มาทดสอบกันที่ด่าน stage หลักกันดูผมว่าความสามารถตรงนี้มันจะดีขนาดไหนกันเดี๋ยวรอบแรกผมลองแบบทดสอบตัวของทาเคมิจิเปล่าๆก่อนผมว่าทำไมผมถึงปั้นมาเล่นแล้วก็มีเหตุผลอะไรบ้างทำไมผมถึงเลือก Ranger ตัวนี้ผมหลักๆแล้วผมอ่าที่ผมปั้น Ranger ตัวนี้มาผมจะเอามาแทนตัวของท่านอายนั่นเองไม่ใช่ว่าท่านอายไม่เก่งผมแต่ว่าท่านอายของผมใช้งานมาสักพักนึงแล้วผมรู้สึกว่ามันมีจุดหนึ่งผมที่ทำให้ผมรู้สึกว่าตัวท่านอายแบกทีมไม่ค่อยได้ผมอ่ะก็จะเป็นทางด้านของ buff อ่า buff ให้กับทีมแล้วก็เป็น skill damage นั่นเองที่ผมรู้สึกว่าท่านอายอาจจะไม่ค่อยแบบส่งผลให้กับทีมผมได้เยอะสักเท่าไหร่ผมก็เลยอ่าลองที่จะปั้นตัวของทาเคมิจิมาดูผมเนื่องจากว่าทาเคมิจิกับท่านอายผม skill พอๆกันเลยและก็อีกอย่างหนึ่งตัวของทาเคมิจิมัน buff อมตะนานกว่าท่านอายหนึ่งวิเลยนะผมผมก็เลยสนใจที่จะปั้น Ranger ตัวนี้มานั่นเองแต่ว่าข้อเสียของทาเคมิจิก็มีเยอะเหมือนกันเนื่องจากว่าความสามารถของทาเคมิจิผมแลกมากับการที่แบบโอ้โหเอฟเฟกต์ไล่ skill ที่แบบช้ามากๆผมบอกเลยว่าค่าแอนิเมชันตรงนี้ช้ายิ่งกว่าตัวแจกอีกนะผมอะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมถ้าอยู่กับทีมรอบข้างที่ดีตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจเหมือนกันนะผมอะเดี๋ยวก็จะมาลองทดสอบความสามารถด้วยแหละสำหรับ Ranger ตัวนี้ว่าความสามารถมันติดดีขนาดไหนกันผมสำหรับโคลนนิ่งพรรคพวกผมตอนนี้คือยังไม่ติดโคลนนิ่งพรรคพวกผมเนื่องจากว่าผมไม่ได้เอาตัวแบบใส่ในทีมมันเองอะก็ประมาณนี้กันสำหรับการทดสอบตัวของทาเคมิจิผมเดี๋ยวอีกตานึงผมจะลองเอาอาความสามารถทางด้านของ โคลนนิ่งพรรคพวกมาใช้ละกันผมว่ามันจะติดดีขนาดไหนกันนั่นเองอ่ะเดี๋ยวผมขอจัดทีมแป๊บนึงนะผมอ่ะตอนนี้ผมก็ได้ทำการจัดทีมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมเดี๋ยวเราจะมาทดสอบความสามารถกันเลยว่าความสามารถโคลนนิ่งพรรคพวกมันยังโกงอยู่ไหมแล้วก็ตัวของทาเคมิจิมันจะติดดีขนาดไหนกันผมก่อนที่เราจะไปทดสอบกันผมก็ขอฝากไว้ในกันก็เป็นทางด้านของอ่ามารูช็อปนั่นเองสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆในระบบ iOS ที่ราคาประ ประหยัดมากๆผมบอกเลยว่าประหยัดได้สูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยสำหรับสาย iOS ไม่ควรพลาดผมเพราะว่าทุกแพ็กเกจบอกเลยว่าโอ้โหถูกกว่าตัวเกมแน่นอนผมและอีกอย่างหนึ่งคือร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่าสามปีแล้วผมสำหรับใครที่แบบสนใจเติมแพ็กเกจต่างๆก็สามารถไปทำกันได้ส่วนสาย Android ที่อยากเติมในระบบ iOS ระบบตอนนี้บอกเลยว่าอ่าระบบ Android ผมอ่ะไม่มีใครรับเติมผมเนื่องจากว่าของหมดนั่นเองก็สามารถไปเติมกันได้ในระบบ iOS กันได้ถึงแม้ว่า Ruby จะแยกกันแต่ว่าของทุกอย่างในเกมสามารถกดรับได้แล้วก็รับเข้าใน ไอ ดี ได้ตามปกติเลยนะผมอ่ะก็สำหรับลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะผมเดี๋ยวก็มาทดสอบความสามารถโคลนนิ่งพรรคพวกกันเลยว่าความสามารถตรงนี้มันจะติดดีขนาดไหนกันนะผมสำหรับตัวของทาเคมิจิอ่ะปล่อยตัวแรกออกมายังไม่ติดคอมโบความสามารถตรงนี้เลยนะผมอ่ะ rate การติดอ่ะความสามารถตรงนี้น่าจะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะผมอ่ะตัวที่สองโอ้โหยังไม่ติดนะผมไม่รู้ว่าตัวนี้มันพอๆกับตัวของมูลหุ่นเลกาหรือเปล่าตัวของมูลหุ่นเลกาคือผมปล่อยปุ๊บก็ติดเลยนะผมนี่ตัวที่สามก็ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมเฉลี่ยก็อยู่ประมาณ สามถึงสี่ ตัวจะติดความสามารถตรงนี้หนึ่งทีนะผมมานี่ติดอีกแล้วนะผมสำหรับตัวที่สี่อ่ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะผมผมปล่อยแค่ตัวของทาเคมิจินะผมแต่ว่าตัวอื่นออกมาแบบรัวๆกันเลยนะผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนี่คืออ่าความสามารถที่ผมต้องการในทีมหลักๆตอนนี้นะผมเพราะว่า ในลีกที่ผมยืนอยู่นะผมอ่ะผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างที่สู้กับทีมที่มีทางด้านของตัวของมูลหุ่นเลกาค่อนข้างที่ลำบากนะผมบางทีมก็มีตัวของโดลทีด้วยผมก็รู้สึกว่ามันสู้ค่อนข้างที่ยากนิดนึงผมก็เลยตัดสินใจปั้นเรนเจอร์ตัวนี้มาเพิ่มแบบระดับทีมให้แบบสูงกว่าเดิมผมไม่รู้ว่าตอนนี้ผมจะเอาตัวของท่านไอออกหรือว่าจะเอาตัวของสเลดออกดีผมเนื่องจากว่าตัวของสเลดซันลี่เท่าที่ผมใช้งานมามันก็ดีเหมือนกันก็เป็นตัวอมตะแล้วก็เป็นตัว stun สายอ่าว่องไวที่ค่อนข้างที่ดีนะผมแต่ปัญหาหลักๆคือมันเป็นเรนเจอร์ตัวฟรีนะผมอ่ะผมก็รู้สึกว่าอยากจะแทนตำแหน่งมันด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ต้องลองทดสอบดูนะผมว่าตัวไหนเอาออกทีมปุ๊บอ่ะทำให้ทีมอ่อนแอผมก็น่าจะสลับปรับมาเป็นทีมเดิมนะผมอ่ะตัวที่สามยังไม่ติดนะผมสำหรับตอนนี้ไม่รู้ว่าตัวที่สี่จะติดหรือเปล่านะผมมาปล่อยตัวที่สี่แล้วยังไม่ติดเลยนะผมมาโอ้โหบอกเลยว่า rate การติดตานี้ค่อนข้างที่น้อยมากๆนะผมมา มาลุ้นกันที่ตัวที่ห้านะผมมันจะติดไหมโอ้โหไม่ติดเลยนะผมโอ้โห คือแบบโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะผมมาตัวที่หกติดไหมไม่ติดอีกแล้วนะผมไม่รู้ว่าตานี้ rate การติดเยอะหรือเปล่านะผมคือมันก็แล้วแต่ช่วงแล้วแต่เวลาด้วยนะผมสำหรับ rate การติดอ่าความสามารถตรงนี้นะผมถ้าแนะนำการติดเกียร์ของตัวของทาคิมิจินะผมสำหรับใครที่เป็นสายฟรีผมแนะนำหลักๆก็จะเป็นไม้คทารองเท้าแล้วก็กระเป๋าไปเลยเนื่องจากว่า skill ของเรนเจอร์นี้ก็ถือว่าใช้งานดีผมก็เลยแนะนำเป็นเกียร์กระเป๋าส่วนใครที่มีกระดิ่งคริสต์มาสก็สามารถกระดิ่งคริสต์มาสมาติดได้เหมือนกันผมอ่ะตอนนี้คือความสามารถตรงนี้ไม่ติดเลยผมไม่รู้ว่าตัวของทาคิมิจิผมไปทำอะไรมาหรือเปล่าผมคือแบบ ความสามารถในรอบนี้คือไม่ติดเลยสักตัวนะผมอ่ะมาลุ้นกันตัวนี้ติดไหมอ่าติดสักทีนะผมคือปล่อยมาประมาณเกือบเกือบสิบตัวนะผมเพิ่งติดความสามารถตรงนี้นะผมอ่ะ rate การติดสามสิบเปอร์ก็ถือว่าดีแหละนี่อ่ะพอเริ่มติดปุ๊บก็ติดรัวๆเลยนะผมสำหรับตัวของทาคิมิจิอ่ะก็เดี๋ยวผมก็น่าจะสลับปรับเกียร์ให้กับตัวของทาคิมิจินิดนึงเพราะว่าถ้าผมเอาไปเล่นจริงนะผมอ่ะต้องเน้นเป็นเกียร์ cooldown Ranger นั่นเองอ่านี่บอกเลยว่าตอนนี้ติดรัวๆกันเลยนะผมอ่ะก็ประมาณนี้กันสำหรับการปั้น Ranger มาแบกทีมสำหรับตัวของทาคิมิจินั่นเองก็บอกเลยว่าเป็นตัวที่ดีมากๆแล้วก็เป็นตัวที่ผมมองว่ายังสามารถปั้น max ได้อยู่ณปัจจุบันเนื่องจากว่าเป็น damage ถึงแม้ว่าจะเป็น damage ธาตุไฟที่เป็นลูกน้อยๆของตัวเกมนะผมแต่เท่าที่ผมได้ทดสอบแล้วก็ใช้งานมาตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันสำหรับใครที่ไม่มีทางด้านของมูนทางด้านของหุ่นไลกานะผมอ่ะก็ถ้าใครที่เปิดได้โคลาโบทางด้านของโตเกียวรีเวนเจอร์ได้ทางด้านของทาคิมิจิกับตัวของไมกี้มาผมก็แนะนำให้ปั้นสองตัวนี้เป็นคู่เทพนะผมเนื่องจากว่าจะได้ buff ความสามารถแล้วก็ได้ทั้ง combo ความสามารถด้วยนะผมเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยสำหรับตัวของอาทาคิมิจินะผมอ่ะก็ตัดสินใจไม่ผิดนะผมที่ผมปั้น Ranger ตัวนี้มาแบกทีมบอกเลยว่าความสามารถก็ถือว่าสุดโกงมากๆนะผมอ่ะเดี๋ยวถ้าผมมีเวลาว่างเดี๋ยวผมจะมาไต่ พี วี พี ให้ดูนะผมว่าความสามารถตรงนี้มันดีขนาดไหนกันแล้วก็พอเราเอามาในเกมป้องกันปุ๊บมันจะแบบชนะรัวขนาดไหนกันเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ละกันนะผมอ่ะก็ประมาณนี้กันสำหรับการรีวิวตัวที่แบบอ่าแบบก็ถือว่าออกมานานเหมือนกันนะผมออกมาประมาณหนึ่งเดือนแล้วกันอ่ะก็ถือว่าปั้นย้อนหลัง Ranger ละกันสำหรับ Ranger ตัวนี้ก็สำหรับใครนะผมที่ ยังลังเลอยู่ว่าจะปั้น Ranger ตัวไหนดีผมแนะนำว่าให้ดูทีมรอบข้างก่อนว่าทีมของเราต้องการตัว damage ตัวชนตัวป่วนหรือว่าตัว combo ความสามารถผมสำหรับ ไอ ดี ผมแล้วผมมีตัว damage หลักอยู่แล้วผมแล้วก็มีตัวชนที่ค่อนข้างที่ถือว่าเก่งแล้วตัวป่วนผมก็มีทางด้านของเอเลนอยู่แล้ว combo ความสามารถก็มีประมาณหนึ่งแต่ว่าทีมของผมยังขาดทางด้านของความสามารถร่างโคลนของเพื่อนผมตรงนี้คือผมก็เลยต้องจัดให้แบบตัวของทาเคมิจิมาอยู่ในทีมนั่นเองอ่ะก็ลองทดสอบไปก่อนนะผมอ่ะถ้า Ranger ตัวนี้ใช้งานดีเดี๋ยวผมก็จะมาบอกต่อกันอีกทีละกันอ่ะและอีกอย่างหนึ่งผมก็ขอฝากไว้เลยกันสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ที่ราคาประหยัดกว่าตัวเกมมากๆผมขอแนะนำเป็น Maru Shop กันเลยนะผมสำหรับใครสนใจเติมแพ็กเกจต่างๆเกม LINE Rangers บอกเลยว่าได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยบอกได้เลยนะผมว่าทุกแพ็กเกจสามารถเติมได้นะผมไม่ว่าจะเป็นระบบ iOS หรือว่า Android ก็สามารถไปเติมกันได้สำหรับสาย Android ที่อยากเติมในราคาที่ถูกมากๆผมแนะนำว่าเติมในระบบ iOS ได้เลยนะผมถึงแม้ว่า Ruby จะแยกกันแต่สุดท้ายแล้วของในเกมก็สามารถกดรับได้ตามปกติเลยนะผมอ่ะสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะผมสำหรับคลิปอ่ะปั้น Ranger มาแบกทีมใน ไอ ดี หลักก็ประมาณนี้ละกันเดี๋ยวก็มารอลุ้นกันต่อว่าผมจะปั้น Ranger ตัวไหนมาแบกทีมอีกแล้วก็จะไปปั้นใน ไอ ดี ไหนกันต่อผมก็สามารถติดตามกันได้สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆช่อง isunfunny ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ